นิทานเด็กเรื่อง ลูกโป่งสวรรค์ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าใหญ่แห่งหนึ่งมีฮิปโปน้อยตัวหนึ่งชื่อฮิปโปฮิปโปเป็นเด็กขี้เล่นชอบร้องเพลงและเต้นรำ แต่วันหนึ่งฮิปโปเจอของเล่นชิ้นใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อน มันคือลูกโป่งสีทองขนาดใหญ่ลอยอยู่กลางท้องฟ้า ฮิปโปรู้สึกตื่นเต้นมากรีบวิ่งไปคว้าลูกโป่งไว้ ฮิปโปวิ่งมาด้วยความตื่นเต้น พวกแกมาดูเร็วๆสิฉันเจออะไรเจ๋งๆน่ะ ช้างน้อย อะไรน่ะ ฮิปโป ชูลูกโป่งสีทองขนาดใหญ่ ลูกโป่งสีทอง มันลอยอยู่บนฟ้าฉันคว้ามันมาได้ กระรอกน้อย ว้าว สวยจังเลยแบ่งให้ฉันดูหน่อยสิ นกน้อย ใช่ใช่แบ่งพวกเราด้วยนะ ฮิปโป ยิ้มกว้าง ไม่ได้หรอกมันเป็นของฉันคนเดียว ช้างน้อย เริ่มไม่พอใจ ทำไมล่ะ แบ่งกันเล่นสิสนุกกว่าตั้งเยอะ กระรอกน้อย ใช่ใช่แบ่งกันเถอะนะ นกน้อย ฮิปโปใจร้ายจัง ฮิปโป เริ่มโมโห ไม่ได้ใจร้าย ฉันแค่ไม่อยากแบ่ง สัตว์น้อยใหญ่เริ่มไม่พอใจพวกมันแย่งชิงลูกโป่งจากฮิปโป ทุกตัวต่างอยากได้มันไว้ครอบครอง สุดท้ายลูกโป่งสีทองก็ถูกฉีกขาดกลายเป็นเศษชิ้นเล็กๆ กระจายไปทั่วป่าสัตว์ทุกตัวรู้สึกเสียใจไม่มีใครได้ลูกโป่งนั้นเลย ฮิปโป ร้องไห้ แย่แล้ว ลูกโป่งแตกแล้ว ช้างน้อย รู้สึกเสียใจ บอกแล้วไงว่าให้แบ่งกัน กระรอกน้อย ใช่ใช่น่าเสียดายจัง นกน้อย ฮิปโปเรียนรู้บทเรียนแล้วใช่ไหม ฮิปโป สะอื้น ใช่ฉันขอโทษฉันจะไม่เห็นแก่ตัวอีกแล้ว สัตว์น้อยใหญ่ ช่วยกันเก็บเศษลูกโป่ง มาทำของเล่นใหม่กันเถอะ สัตว์น้อยใหญ่ช่วยกันประดิษฐ์ของเล่นใหม่จากเศษลูกโป่งสีทอง แจกจ่ายให้กับสัตว์ทุกตัวในป่า ทุกคนได้เล่นของเล่นชิ้นใหม่รู้สึกมีความสุขและเรียนรู้บทเรียนสำคัญเกี่ยวกับการแบ่งปันมิตรภาพ นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า การแบ่งปันสิ่งของกับผู้อื่นนั้นดีกว่า การเห็นแก่ตัว มิตรภาพนั้นสำคัญเราควรช่วยเหลือและแบ่งปันซึ่งกันและกัน ของเล่นชิ้นเดียวอาจนำความสุขมาสู่ทุกคนได้เมื่อเราแบ่งปันมัน
Balloon in the sky, flying high, carrying our dreams soaring high. Some clouds and a wind it just by. Like a little bird taking flight. Some are red, flying gold. Some are yellow, shining gold. Some are blue, fresh and cold. Some are flying bird taking flight.